เช้าวันนั้นหมอกปกคลุมทั่วหมู่บ้านบ้านแม่ขำทุกคนต่างรู้สึกทั้งความกลัว และความหวังในเวลาเดียวกัน เกตหนุ่มชาวบ้านกำลังสังเกตการเคลื่อนไหวของศัตรูพร้อมเพื่อนของเขา พวกเขาใช้แผนเล็กๆเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายที่จะมาถึง คาเล่านาคผู้ทรงอิทธิพล และมีชื่อเสียงด้านความโหดร้ายกำลังเข้ามาที่หมู่บ้านเพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มมีความเข้มแข็งพวกเขาเริ่มตั้งรับและรวมตัวกัน ชาวบ้านรุ่นผู้ใหญ่ และชาววางแผนตรวจตราเส้นทางต่างๆทุกคนพยายามปกป้องหมู่บ้านในแบบของตนเอง เกตพูดกับเพื่อนว่าเรายังอ่อนแออยู่แต่ด้วยความรอบคอบ และความกล้าหาญเราสามารถทำให้ศัตรูประสบปัญหาได้ แผนเล็กๆเหล่านี้ จะเตรียมเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อค่ำคืนมาเยือนทุกคนต่างคิดว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นการต่อสู้เล็กๆของพวกเขาจะสำเร็จหรือไม่ ความตึงเครียดเริ่มแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้านเช้าวันใหม่หมอกยังคงคลุมหมู่บ้านบ้านแม่ขำ แต่ความหวังและความกลัวยังคงอยู่ในใจของทุกคน เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่าหน้า พวกเขาวางแผนเล็กๆเพื่อขัดขวางและสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่าหน้าพยายามควบคุมพื้นที่ และสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านแต่ชาวบ้านเริ่มเรียนรู้การป้องกันตัวเองพวกเขาแบ่งกลุ่มตรวจตราเส้นทาง และจดจำการเคลื่อนไหวของศัตรู ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านและชาวบ้านรุ่นใหม่ร่วมมือกันจัดหาข้าวของและดูแลความปลอดภัย ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าการร่วมมือกันจะทำให้พวกเขาเข้มแข็งมากขึ้นเกตพูดกับเพื่อนว่าแผนเล็กๆของเราจะทำให้ศัตรูรู้สึกกังวล แม้เรายังอ่อนแอแต่ความรอบคอบและความกล้าหาญของเราจะช่วยให้เราผ่านไปได้ตอนกลางคืนทุกคนเตรียมตัว และคาดเดาว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ความตึงเครียดยังคงอยู่ในหมู่บ้านแต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งขึ้นเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอกและความเงียบสงัดเกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่าหน้าพวกเขาวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อทำให้ศัตรูรู้สึกกดดัน คาเล่านาคยังคงสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้าน แต่ชาวบ้านไม่ยอมแพ้พวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ป้องกันหมู่บ้าน ผู้ใหญ่และเด็กช่วยกันส่งข่าวสาร และจัดเตรียมสิ่งจำเป็นเกตพูดกับเพื่อนว่าทุกขั้นตอนที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แม้เรายังไม่แข็งแกร่งเต็มที่แต่ความฉลาด และความกล้าหาญของเราจะทำให้เราผ่านไปได้ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และคอยจับตาดูศัตรู ความตึงเครียดในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นแต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะเป็นกุญแจสู่ความอยู่รอดหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก และความเงียบสงัดในตอนเช้า เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของคาเล่าหน้า พวกเขาวางแผนและเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันหมู่บ้าน คาเล่าหน้าพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่กันเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่ดูแลการสื่อสาร และวางแผนเล็กๆขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่อง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆและความระมัดระวังจะทำให้เราสามารถต่อสู้ได้อย่างมั่นใจ เมื่อค่ำคืนมาถึงชาวบ้านเตรียมตัว และเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง พวกเขาเข้าใจว่าการร่วมมือ และความรอบคอบจะทำให้พวกเขาอยู่รอดได้เช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อสร้างความพร้อมและป้องกันหมู่บ้านจากอันตรายที่จะมาถึง คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกันเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ผู้ใหญ่และเยาวชนทำงานร่วมกันสอดส่องการเคลื่อนไหวของศัตรูและแบ่งหน้าที่ เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกขั้นตอนตอนนี้สำคัญมาก แผนเล็กๆและความร่วมมือของเราจะช่วยให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนทุกคนเตรียมพร้อมและคาดเดาว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ความตึงเครียดในหมู่บ้านยังคงอยู่แต่ชาวบ้านเริ่มมั่นใจว่าการร่วมมือ และความรอบคอบคือกุญแจสู่ความอยู่รอด พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบแต่หัวใจของทุกคน เต็มไปด้วยความหวังหมู่บ้านบ้านแม่ขำเข้าสู่เช้าวันใหม่ เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่าหน้า พวกเขาวางแผนเพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้กับศัตรู คาเล่านาคยังคงใช้ความกลัวเพื่อควบคุมชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนในขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทางศัตรู เกตพูดกับเพื่อนว่าเรายังอ่อนแอ แต่ด้วยความรอบคอบและความกล้าหาญเราจะสามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ทุกการเตรียมตัวเล็กๆ จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นสำหรับวันพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่ความหวัง และความเข้มแข็งเริ่มปรากฏในหัวใจของทุกคน เช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่ขำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆเพื่อสร้างความลำบากให้ศัตรูและปกป้องหมู่บ้าน คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นพวกเขาแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องศัตรู ผู้ใหญ่จัดการวางแผนและสื่อสารขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวังเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าแผนเล็กๆของเราจะทำให้ศัตรูรู้สึกกดดัน แม้เรายังไม่แข็งแกร่งเต็มที่แต่ความระมัดระวัง และความกล้าหาญของเราจะช่วยให้เราผ่านไปได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมพร้อม และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดในหมู่บ้านยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเข้มแข็งมากขึ้นเช้าวันใหม่หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างรอบคอบ พวกเขาวางแผนและเตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากอันตรายที่จะมาถึง คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่และเยาวชนช่วยกันสอดส่องเส้นทางและส่งข่าวสาร เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกขั้นตอนตอนนี้สำคัญมาก แผนเล็กๆและความร่วมมือของเราจะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตาดูความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความรอบคอบจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตรายเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆเพื่อป้องกัน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งและรวมตัวกัน พวกเขาแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสารและวางแผนในขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะทำให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆและความร่วมมือของเราจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัวและจับตามองศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะเป็นกุญแจสู่ความอยู่รอดเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆเพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสารและวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทางศัตรู เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกการเตรียมตัวของเราในตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตรายเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างรอบคอบ พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความร่วมมือ และความรอบคอบของเราเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังหมู่บ้านบ้านแม่ขำเข้าสู่เช้าวันใหม่ เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่าหน้า พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกัน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการวางแผนและสื่อสารขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าแผนเล็กๆของเราจะช่วยให้ศัตรูรู้สึกกดดัน แม้เรายังไม่แข็งแกร่งเต็มที่แต่ความร่วมมือ และความรอบคอบจะช่วยให้เราผ่านไปได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวัง เช้าวันใหม่หมู่บ้านบ้านแม่ขำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกัน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกขั้นตอนตอนนี้สำคัญมาก ความร่วมมือและความระมัดระวังของเราจะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความหวัง และความเข้มแข็งเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆเพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกการเตรียมตัวของเราในตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตรายเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างรอบคอบ พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกขั้นตอนตอนนี้สำคัญมาก แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวัง เช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่ขำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็ง และรวมตัวกันพวกเขาแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกการเตรียมตัวของเราในตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคน เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตรายเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกการเตรียมตัวของเราในตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตรายเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความร่วมมือและความรอบคอบของเราจะทำให้เราผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความหวัง และความเข้มแข็งเช้าวันนั้นหมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงเต็มไปด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ตรวจตราและสอดส่องเส้นทาง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยเฝ้าระวัง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกสิ่งที่เราทำตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราสามารถรับมือกับศัตรูได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนเริ่มมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังเช้าวันใหม่ หมู่บ้านบ้านแม่คำยังคงปกคลุมด้วยหมอก เกตและเพื่อนๆยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของคาเล่านาคอย่างระมัดระวัง พวกเขาวางแผนเล็กๆ เพื่อป้องกันหมู่บ้าน และสร้างความลำบากให้ศัตรู คาเล่านาคยังคงพยายามสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้าน แต่หัวใจของชาวบ้านเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นพวกเขารวมตัวกัน และแบ่งหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ผู้ใหญ่จัดการสื่อสาร และวางแผนขณะที่เด็ก และเยาวชนช่วยสอดส่องเส้นทาง เกตพูดกับเพื่อนว่าทุกการเตรียมตัวของเราในตอนนี้ จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ แผนเล็กๆ และความร่วมมือของเราจะทำให้เราผ่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนกลางคืนชาวบ้านเตรียมตัว และจับตามองความเคลื่อนไหวของศัตรู ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคน เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง พวกเขารู้ว่าการร่วมมือ และความระมัดระวังจะช่วยให้พวกเขารอดจากอันตราย